รถยี่ห้อไทยแบรนด์แห่งชาติ ถ้าผลิตขึ้นมาจริงจะรอดหรือจะร่วงวันนี้มาเปรียบเทียบกันในอาเซียน เราจะอยู่ที่อันดับเท่าไหร่ไปดูกัน Hydrosyn น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมมาตรฐานส่งออก สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของรถยี่ห้อไทยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีข่าวคราวนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของวงการยานยนต์ประเทศไทยเราเนี่ยจะมีรถที่เป็นแบรนด์ไทยยี่ห้อไทยแบบแท้ๆเลยนะครับ แต่ก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างแบรนด์ต่างประเทศร่วมกันกับทางด้านของรัฐบาลไทยนะครับ รวมกันกับกระทรวงพาณิชย์นะครับ รวมกันกับสวทช และก็หลาย ๆ หน่วยงานนะครับ แต่ข้อมูลทางด้านของรายละเอียดเนี่ยยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ แต่เบื้องต้นนะมีการพูดคุยกันออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยววันหลังกันซิ่งจะมาเจาะลึกประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้กันซิ่งจะพามาดูนะฮะว่าในอาเซียนของเราเนี่ยมีประเทศหลายๆประเทศแล้วก็วงการยานยนต์ของแต่ละประเทศนะฮะถ้าเปรียบเทียบกันกับประเทศไทยเราเนี่ยเราอยู่จุดไหนนะครับ เพราะว่ามีตัวอย่างอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียกับเวียดนามเนี่ยนะฮะเขามีแบรนด์แห่งชาติเขาอยู่แล้วนะครับ ถ้าไทยเราจะทำบ้างทำแล้วภาพจะออกมายังไงวันนี้พากันมาพูดคุยเบื้องต้นนะครับอาพามาฉายภาพให้ดูก่อนว่าไทยเราเนี่ยอยู่ที่จุดไหนนะครับในวงการยานยนต์อาเซียนของเรานะครับพามาเริ่มต้นดูจากทางด้านของตัวยอดขายก่อนนะครับ ยอดขายเนี่ยอันดับหนึ่งของอาเซียนในปีที่ผ่านมานะครับ แน่นอนนะฮะว่าก็คืออินโดนีเซียนะครับ อินโดนีเซียทำยอดขายอันดับหนึ่งอาเซียนได้มากถึง แปดแสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม คันนะครับ ต้องบอกว่านี่คืออันดับหนึ่งของอาเซียนนะฮะ โอ้โห แปดแสนหกหมื่น คันนะครับ ต้องขออนุญาตใช้คำว่าแบบนี้เพื่อนสมาชิกครับ แปดแสน คัน ประเทศไทยเรานะฮะ ปกติขาย แปดแสน คัน ชิวๆแทบทุกปีนะฮะ บางปี เก้าแสน คัน ล้านคันนี่สบายๆว่าอย่างนั้นนะครับ แต่เป็นอดีตนะฮะของประเทศไทยเรานะครับ ตอนนี้ประเทศไทยเรานะฮะขายออกมาสัก ห้าแสน กว่าคันเท่านั้น ร่วงไปไกลมากๆเลยนะครับ อันดับหนึ่งอาเซียนคืออินโดนีเซีย แปดแสน คัน นี่มาดูที่อันดับสองนะครับ อันดับสองของอาเซียนเนี่ยก็เป็นทางด้านของมาเลเซียนะครับ มาเลเซียเนี่ยทำยอดขายเหลือเชื่อมากๆเลยนะครับ เพราะทำยอดขายทะลุ แปดแสน คันเลยนะฮะ โดยยอดขายสะสมเนี่ยได้มากถึงนะครับ แปดแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คันนะครับ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่เลยนะครับ สุดๆจริงๆเลยนะครับ แปดแสน กว่าคัน ก็คืออันดับหนึ่งและอันดับสองนะครับ ยอดขาย แปดแสน คันทั้งคู่เลยนะครับ ก็คืออินโดนีเซียและมาเลเซียนั่นเองนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่ายินดีกับทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนประเทศไทยเรานะฮะ ร่วงไปอยู่อันดับสามเลยนะครับ ได้ยอดขายอยู่ที่ ห้าแสน กว่าคันเท่านั้นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นภาพที่เราไม่ค่อยจะเห็นเหมือนกันนะครับ ว่าประเทศไทยเราเนี่ยทำยอดขาย ห้าแสน คันนี่ต้องย้อนอดีตไปนู่นเลยนะครับ สิบห้าสิบหก ปีย้อนหลังไปนู่นเลยนะครับ ซึ่งปกติก็อย่างที่แจ้งนะฮะ แปดแสน คันเราขายชิวๆอยู่แล้ว เราอยู่จุดนี้มันนานแบบมากๆ อันนี้เฉพาะขายในประเทศนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะผลิตส่งออกก็คูณสองไปนะฮะ ก็ขายเท่าในประเทศเท่าไร ส่งออกก็จะเป็นอีกเท่าตัวหนึ่งนะฮะ ประมาณนั้นนี่คือภาพของประเทศไทยเราณปัจจุบันนะครับ นี่คือภาพของอาเซียนณปัจจุบันนะครับ แล้วก็มีคลื่นลูกใหม่ล่าสุดมานะฮะ เป็นเวียดนามนะครับ ที่ดูท่าว่าวงการยานยนต์จะโตขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะครับ และเขาก็มีแบรนด์แห่งชาติด้วยก็คือ VinFast นะครับ ที่ทำยอดขายได้ดีแบบมากๆในปีล่าสุดนี้นะครับ และถ้าเป็นอย่างนี้ไปต่อเนื่องนะ เวียดนามน่าจะแซงไทยสบายๆ ขออนุญาตใช้คำว่าอย่างนั้นนะครับ แซงแบบชนิดว่าโอ้โหชิลเลยแล้วฮะ ถ้าไทยขาย ห้าแสน คันไปต่ออีกสักระยะหนึ่งนะฮะ เวียดนามแซงชิวๆแน่นอนนะครับ อ่ะแต่ว่าวันนี้เราจะพามาดูนะฮะภาพรวมนะครับของทางด้านของวงการยานยนต์อาเซียนเราและก็พูดถึงแบรนด์แห่งชาติแล้วกันนะครับ จะฉายภาพให้เห็นเบื้องต้นแล้วกันว่าทางด้านของประเทศที่เขามีแบรนด์แห่งชาติ ถ้าประเทศไทยเราจะมีแบรนด์แห่งชาติด้วยจะเป็นยังไงนะครับอ่ะขออนุญาตฉายภาพให้เห็นก่อนแล้วกันนะครับว่าจะมีอยู่นะฮะสี่ประเทศที่วงการยานยนต์ค่อนข้างใหญ่ๆนะครับก็คืออินโดนีเซียมาเลเซียไทยและเวียดนามนะครับแต่ว่าวิธีการนะฮะทำธุรกิจเนี่ยก็จะแตกต่างกันพอสมควรนะครับถ้าเป็นของไทยกับของอินโดนีเซียนะครับจะคล้ายๆกันก็คือมีการลงทุนจากต่างชาติปริมาณมากนะครับก็คือจะมีหลายๆยี่ห้อนะฮะมาลงทุนในอินโดนีเซียและในไทยและมีการผลิตบริโภคในประเทศนะครับแล้วก็มีการส่งออกค่อนข้างจะมากนะครับนี่คือภาพของอินโดนีเซียและของไทยนะครับซึ่งจะมีการเติบโตได้เนี่ยโอ้โหอย่างมากมหาศาลแน่นอนถ้าช่วงไหนขายเป็นล้านคันส่งออกเป็นล้านคันปีนั้นก็ผลิตรถโอ้โหราวๆสองล้านคันได้เลยนะครับทั้งอินโดนีเซียและประเทศไทยถือว่าโอ้โหพีคได้ทั้งคู่นะครับแต่ถ้าเกิดถึงช่วงตกต่ำก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับของไทยก็เหลือ ห้าแสน คันแต่ส่งออกก็ยังดูดีอยู่ว่าอย่างนั้นนะครับนี่วงคือวงการยานยนต์อินโดนีเซียและของไทยนะครับและส่วนของมาเลเซียนะครับและของทางด้านของเวียดนามจะแตกต่างออกไปนะครับเพราะว่ามีการลงทุนจากต่างประเทศถ้าเกี่ยวกับวงการยานยนต์นะฮะอาจจะน้อยกว่าทางด้านของประเทศไทยและอินโดนีเซียนะครับแต่ว่าเวียดนามนะครับกับทางด้านของมาเลเซียเนี่ยเขาก็มองเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักเหมือนกันนะครับเพราะว่าวงการยานยนต์เนี่ยไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะฮะยิ่งประเทศไทยเจริญขนาดไหนนะครับวงการยานยนต์ก็โตกันตามเท่านั้นเลยนะครับเวียดนามนะครับและก็มาเลเซียก็มีการวางแผนจุดนี้เอาไว้เหมือนกันนะครับเริ่มต้นจากที่ทางด้านของมาเลเซียก่อนแล้วกันนะครับมาเลเซียเขามีแบรนด์แห่งชาติก็คือโปรตอนและโปโรดัวนะครับซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์แห่งชาติที่มี Market Share สูงมากยอดขายดีมากนะครับแซง โตโยต้า ฮอนด้า ไปไกลมหาศาลสุดๆยอดขายอย่างที่แจ้งนะฮะของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย แปดแสน คันนะครับแต่ถ้าเป็นประเด็นเจาะลึกกันที่ยังไม่มีตัวเลขของปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ขออนุญาตพาทุกท่านมาดูปี สองพันยี่สิบสาม นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยทางด้านของแบรนด์นะฮะโปรตอนและโปโรดัวนะครับยอดขายถือว่ามหาโหดมากๆเลยนะครับยอดขายของโปโรดัวเนี่ยทำได้อยู่ที่ สองแสนสี่พัน สองร้อยยี่สิบเก้า คัน ส่วนโปรตอนนะทำยอดขายได้ที่ หนึ่งแสนสองพันแปดร้อย คันนะครับ ส่วน Toyota เนี่ยโอ้โหโดนทิ้งห่างไปไกลมากนะฮะ Toyota อยู่ที่ แปดหมื่นสามพันแปดสิบหก คัน ส่วน Honda นะฮะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คัน โอ้โห ต้องบอกว่าภาพนี้นะฮะ หลายท่านคาดไม่ถึงแน่นอนนะฮะ ว่าจะมียี่ห้อไหนสักยี่ห้อหนึ่ง สามารถชนะ Toyota กับ Honda ได้นะครับ นี่คือภาพของมาเลเซีย ชนะกระจุยเพื่อนสมาชิกครับ โปโลดัวและโปรตอนนะครับ แต่พามาดูทางด้านของการแบ่งหุ้นภายในสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นแบรนด์แห่งชาติก็จริงนะ แต่มีการลงทุนเปิดให้ลงทุนนะครับจากต่างชาติด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งภาพนี้น่าสนใจนะฮะทางด้านของมาเลเซียเนี่ยโปรดัวนะครับ มีการลงทุนจากทางด้านของไดฮัตสุอยู่ที่ราวๆสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไดฮัตสุคือแบรนด์จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ มีการลงทุนร่วมกันกับญี่ปุ่นโปโลดัว product ดีมาก รถเท่มากนะครับ ถือว่าเป็นรถที่น่าซื้อแบบมากๆในมาเลเซียนะครับ และส่วนทางด้านของโปรตอนนะครับ โปรตอนเองก็มีการลงทุนจากต่างชาติเหมือนกันก็คือทางด้านของประเทศจีน มีการลงทุนจากจิลลี่อยู่ที่ราวๆสัก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ก็ถือหุ้นร่วมกันกับรัฐบาลของมาเลเซียนะครับ นี่คือภาพนะฮะของแบรนด์แห่งชาติของมาเลเซียนะครับ ก็คือเป็นแบรนด์ที่ขายดีมากๆ อันดับต้นๆเลยนะครับของประเทศเขานะครับ แต่ก็มีการลงทุนจากต่างชาติเข้ามาร่วมกัน ถือว่า product ก็ไปได้ไกลมากๆนะฮะแต่ว่าการส่งออกกันเรซิ่งยังไม่มีตัวเลขของการส่งออกนะครับ มีแต่ตัวเลขในการซื้อขายในประเทศเท่านั้นนะฮะว่าในประเทศเนี่ยโอ้โหซื้อดีมากนะฮะขายดีมาก แต่ส่งออกยังไม่แน่ใจนะครับว่าโปรดัวและโปรตอนเนี่ยมีการส่งออกประมาณไหนนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆ ที่ด้านของแบรนด์แห่งชาติของมาเลเซียนะครับมี Market Share สูงในขนาดนี้นะครับ นี่คือภาพรวมของมาเลเซียเบื้องต้นนะครับ นี่มาดูฟากฝั่งของเวียดนามบ้างนะครับ เวียดนามเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหโตไม่หยุดจริงๆนะฮะโตแบบขั้นสุดเขามีแบรนด์แห่งชาติชื่อว่าวินฟาสนะครับ ซึ่งวินฟาสเนี่ยโอ้โหภาพนี้นะฮะหลายท่านคาดไม่ถึงแน่นอนนะครับ เพราะว่าวินฟาสเดิมทีเนี่ยหลายท่านจะได้ยินข่าวว่าวินฟาสก็จะมีการขาดทุนเยอะพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าเขาไปบุกต่างประเทศได้หลายประเทศมานะครับ แต่ปีนี้นะฮะเขามาโฟกัสที่ประเทศเขาเองนะครับ ก็คือเวียดนามนั่นเองนะฮะ ส่วนภาพที่ออกมาเพื่อนสมาชิกครับต้องใช้คำว่าสุดยอดเลยนะครับ ก็คือวินฟาสเนี่ยสามารถจะแซงแบรนด์ระดับโลกได้เลยนะครับ ก็คือโตโยต้านะฮะวินฟาสในปัจจุบันเนี่ยทำยอดขายเป็นอันดับหนึ่งเพื่อนสมาชิกครับแซงโตโยต้าไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือชาตินิยมของเวียดนามนะครับ แปลว่านะฮะเรื่องของการขาดทุนก็ยังขาดทุนต่อเนื่องอยู่นะ แต่เพื่อนๆสมาชิกต้องมองภาพอย่างนี้นะฮะถ้าเขาได้ Market Share ในประเทศเขาเองเนี่ยเยอะขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ หรือว่าแม้แต่นะฮะยอดขายของประเทศเขามันโตขึ้นอย่างต่อเนื่องณปัจจุบันอาจจะยังไม่โตมากนะฮะรถที่ขายได้เนี่ย Market Share เยอะก็จริงแต่ถ้านับเป็นจำนวนอาจจะไม่ค่อยเยอะ แต่ถ้าวันหนึ่งนะครับถึงสัก เจ็ดแสน แปดแสน คันขึ้นมา แล้วทางด้านของวินฟาสกิน Market Share สัก ยี่สิ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยนั่นหมายความว่าจะขายกันทีนะครับโอ้โหหลัก สองแสน คัน สามแสน คันขึ้นไปนั่นจะทำให้วินฟาสโตขึ้นอย่างมหาศาลนะครับแล้ววงการยานยนต์เวียดนามก็จะแกร่งขึ้นอย่างมหาศาลด้วยนะครับเพราะว่ามีแบรนด์แห่งชาติของตัวเองนี่คือภาพของวินฟาสในอนาคตที่อาจจะเป็นไปได้หรือแม้แต่ไม่ถึง เจ็ดแสน แปดแสน คันก็ถ้าอยู่สักประมาณสัก หกแสน เจ็ดแสน คันนี่ก็ต้องบอกว่าแกร่งอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนภาคของการส่งออกก็รอดูแล้วกันนะครับว่าวินฟาสจะไปเจาะตลาดไหนได้บ้างนะครับแต่ถ้าขายในประเทศเนี่ยแล้วขายได้เยอะมากนะฮะก็ต้องบอกว่ามีอนาคตสดใสอย่างแน่นอนนะครับอันนี้คือภาพรวมๆนะครับภาพกว้างๆนะฮะของด้านของมาเลเซียนะครับแล้วก็ภาพของเวียดนามนะครับซึ่งหลายๆท่านผมฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะฮะมุมมองหลายๆมุมมองอาจจะยังไม่เจาะลึกนะครับแต่ว่าพากลับมาดูตรงนี้สักนิดนึงแล้วกันนะครับของไทยและของอินโดนีเซียคล้ายๆกันเหมือนที่การเลซิ่งแจ้งนะครับจะไม่มีแบรนด์แห่งชาติหรือว่าถ้ามีแบรนด์ท้องถิ่นก็มีเหมือนกันนะฮะแต่ว่ายังไม่โตถึงขั้นเป็นแบรนด์แห่งชาติได้เพราะว่ายอดขายยังไม่ถึงจุดพีคขนาดนั้นยังไม่ถึงจุดที่แบบสามารถพูดได้ว่านี่แหละฮะคือแบรนด์แห่งชาติยอดขายต้องโตกว่านี้ก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะมีแบรนด์แห่งชาติได้เนี่ยถามว่ามีได้ไหมการเลซิ่งมองว่ามีได้นะครับโดยที่ไม่ไปกระทบกับวงการยานยนต์เดิมอยู่แล้วเป็นไปได้นะครับแต่วางแผนดีๆแล้วกันนะครับดูตัวอย่างนะฮะของเวียดนามและมาเลเซียเป็นหลักนะครับว่าเขาเดินแบบไหนนะครับจุดเสียจุดด้อยเขาเป็นยังไงถ้าเดินดีๆผมว่าไม่กระทบนะฮะกับนักลงทุนที่มีเดิมอยู่แล้วเป็นไปได้นะครับแล้วเราก็อาจจะมีแบรนด์แห่งชาติเราก็เป็นไปได้ให้เราได้ภูมิใจว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเบื้องต้นนะฮะตอนนี้วงการยานยนต์เนี่ยก็ต้องรอดูสักระยะละกันจะขึ้นอยู่กับปากท้องของพวกเรานี่แหละฮะถ้ารายได้เราดีขึ้นนะครับแล้วก็รายได้เรามากขึ้นกว่านี้นะฮะเราก็จะสามารถทำให้วงการยานยนต์ขับเคลื่อนได้ดีกว่านี้แต่ตอนนี้ต้องมาแก้หนี้แก้สินกันก่อนแล้วกันนะครับอีกสักระยะละกันจะกลับมามียอดขาย แปดแสน เก้าแสน คันล้านคันอีกครั้งหนึ่งเป็นไปได้แน่นอนสำหรับประเทศไทยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ